สวัสดีจ้า วันนี้พาเบิง ไก่น้อยเบาะใหม่ หาแม่ประมาณสามสิบกว่าตัวนี่แหละ ลูกกำลังกินเหยื่ออยู่ ลูกดกคักตัวนี้ พม่าล้วนๆเลยเด้นี่ หวายก็ได้ลูกหลายแต่หวาย พอพันธุ์ ตีกันจนนาบาดเบิดเบิ่ง เขาเขามาหาตีเขาจนตาย เก่งคักนะมึงนี่เนาะหนามึงนี่เบิ่งบ่ได้เลย มึงลูก ประมาณสามสิบนี่แหละ หาแม่มันกำลังบอก แม่น่ะมีห้าแม่นี่มีสอง แม่นี่อาจจะสิบ แม่นี่ประมาณสิบห้าตัว สิบ กว่าสิบกว่าขึ้น คักอีหลีเลย ออกลูกรุ่นนี้ กินหลายใหญ่เร็ว พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ ตีเก่งคักตัวนี้ พม่า เขาเขามาหาตีเขาจนตาย แต่ว่าหน้าเพิ่นกระบาดคัก เบิ่งหน้าบาด ตีเขาในตีเขาจนตายวันนี้ เขาเขามาหา เก่งคักนะมึงเนาะ เลี้ยงลูกดีๆใหญ่ๆเร็วเนี่ยจะได้ขายเนี่ย ลูกหลายๆอ่ะ มันกระทบ เราไก่ ลมพัดมา เหยียบมันล่ม คลองน้ำแบบ ปลูกกอไผ่ไปข้างๆปลูกไผ่หวานนะ กำลังจะออกหนอ จักหน่อยก็ได้แกงแล้ว กำลังจะออกหนอหลาย ตัดช่ำไว้เลย ตัดงามช่ำไว้แต่ปลูกต่อไปอีก แม่นึงกำลังหมอบอยู่ ออกมาเที่ยวนี้ได้สามสิบสี่สิบตัวลูก เนื้อตัวอ้วนเลย นี่อีกแม่หนึ่ง เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อจ้า คลิปหน้ามาเบิ่งใหม่